7สิ่งที่พระเจ้าทรงเกลียดชัง จากสุภาษิตบทที่ 6 ข้อ 16 ถึง 19 พระเจ้าทรงแสนดี พระองค์เต็มไปด้วยความรักและความเมตตา แต่พระเจ้าทรงเกลียดชังความบาป เพราะความบาปจะส่งผลอย่างร้ายแรงโดยตรงต่อความสัมพันธ์ระหว่างเรากับพระเจ้าและเรากับคนอื่น ความบาป7ประการที่พระเจ้าทรงเกลียดชัง 1. ตายโส หมายถึงจิตใจที่หยิ่งจองหอง ถือตัว เป็นทัศนะมุมมองที่มองว่าตนดีกว่าเหนือกว่าคนอื่น ยากอบบทที่ 4 ข้อ 6 พระเจ้าทรงต่อสู้ผู้ที่หยิ่งจองหอง และทรงประทานพระคุณแก่คนที่ใจถ่อม พระเจ้าทรงเกลียดความเย่อหยิ่ง เพราะมันผลักดันทำให้มนุษย์ไม่เห็นความจำเป็นที่จะรับความช่วยเหลือจากพระเจ้า และคิดว่าหนทางของตนเองนั้นดีกว่าพระเจ้า สิ่งที่ตรงกันข้ามกับตายโสก็คือความถ่อมใจ สุภาษิตบทที่ 29 ข้อ 23 ความเย่อหยิ่งของคนนำเขาให้ต่ำลง แต่คนที่ใจถ่อมจะได้รับเกียรติ 2. ลิ้นมุสา หมายถึงการโกหก การกล่าวถ้อยคำลักษณะล่อลวง ชักจูงไปในทางที่ผิด มีหลุมพรางเล่ห์กล สดุดีบทที่ 116 ข้อ 11 คนเรานี้เป็นคนโกหกทั้งนั้น ในวิวรณ์บทที่ 3 ข้อ 14 แต่พระเจ้าทรงเป็นพระอาเมน คือพระเจ้าแห่งสัจจะ ยอห์นบทที่ 8 ข้อ 44 ท่านทั้งหลายมาจากพ่อของท่านคือพญามาร และท่านใคร่จะทำตามความปรารถนาของพ่อท่าน มันเป็นฆาตกรตั้งแต่เดิมมา และไม่ได้ตั้งอยู่ในความจริง เพราะความจริงมิได้อยู่ในมัน เมื่อมันพูดมุสา มันก็พูดตามสันดานของมันเอง เพราะมันเป็นผู้มุสาและเป็นพ่อของการมุสา การโกหกขัดต่อพระลักษณะของพระเจ้า วิวรณ์บทที่ 21 ข้อ 8 แต่คนขลาด คนไม่เชื่อ คนที่น่าสะอิดสะเอียน ฆาตกร คนล่วงประเวณี คนใช้เวทมนต์ คนไหว้รูปเคารพ และคนทั้งปวงที่พูดมุสานั้นจะได้รับส่วนของตนในบึงที่เผาไหม้ด้วยไฟและกำมะถัน นั่นคือความตายครั้งที่สอง ผู้ใดมิได้ทำผิดทางวาจา ผู้นั้นก็เป็นคนดีรอบคอบแล้ว และสามารถบังคับทั้งตัวไว้ได้ด้วย มัทธิวบทที่ 5 ข้อ 37 จริงก็จงว่าจริง ไม่ก็ว่าไม่ พูดแต่เพียงนี้ก็พอ คำพูดเกินนี้มาจากความชั่ว 3. มือที่ทำโลหิตไร้ผิดให้ตก มือที่เข่นฆ่าผู้บริสุทธิ์ หมายถึงการฆ่าคนหรือเป็นการกระทำที่อยุติธรรม โทษคนที่ไม่ได้กระทำผิด ทุกชีวิตเป็นของพระเจ้า ไม่มีใครมีสิทธิ์เอาชีวิตของใครไป พระองค์ผู้เดียวเท่านั้น ให้และเอาไป คาอินฆ่าน้องตัวเองที่ไม่มีความผิด พระเยซูถูกตรึงบนกางเขน ไม่มีความผิด ลูกา บทที่ 23 ข้อ 15 และเฮโรดก็ไม่เห็นว่าเขามีความผิดด้วย ดูเถิด คนนี้ไม่ได้ทำผิดอะไร ซึ่งสมควรจะมีโทษถึงตาย 4. จิตใจที่คิดแผนงานชั่วร้าย สุภาษิตบทที่ 16 ข้อ 9 ใจของมนุษย์กะแผนงานทางของเขา แต่พระเยโฮวาทรงนำย่างเท้าของเขา พระเจ้าทรงเข้าใจในแผนงานและความคิดทั้งปวง พระเจ้าทรงเกลียดคนที่มีจิตใจที่คิดแผนงานชั่วร้าย ความคิดที่ชั่วร้ายนำไปสู่ความอัปมงคล ฮามานคิดแผนงานชั่วร้าย พยายามที่จะฆ่าชนชาติอิสราเอล โมราเดไคได้เอาชนะแผนงานชั่วของฮามาน ชนชาติอิสราเอลจึงรอดชีวิต จุดจบของฮามานถูกแขวนคอให้ตาย เอสเธอร์ บทที่ 7 ข้อ 9 ดูเถิด ตะแลงแกงซึ่งฮามานเตรียมไว้สำหรับโมรเดไค ซึ่งรายงานช่วยพระชนกษัตริย์ ก็ยังตั้งอยู่ที่บ้านของฮามาน สูง 50 ศอกพะยะค่ะ กษัตริย์ตรัสว่า แขวนมันบนนั้นแหละ 5. เท้าซึ่งรีบวิ่งไปสู่ความชั่ว หมายถึงคนที่ใฝ่แต่คิดที่จะกระทำแต่สิ่งเลวร้าย สุภาษิตบทที่ 1 ข้อ 16 เพราะว่าเท้าของเขาวิ่งไปหาความชั่วร้าย และเขารีบเร่งไปทำให้โลหิตตก ปฐมกาลบทที่ 6 ข้อ 5 และพระเจ้าทรงเห็นว่าความชั่วของมนุษย์มีมากบนแผ่นดินโลก และเจตนาทุกอย่างแห่งความคิดทั้งหลายในใจของเขาล้วนแต่ชั่วร้ายอย่างเดียวเสมอไป 6. พยานเท็จซึ่งหายใจออกเป็นคำมุสา สุภาษิตบทที่ 12 ข้อ 17 แต่พยานเท็จกล่าวคำหลอกลวง การเป็นพยานเท็จถือเป็นความผิดที่ก่อให้เกิดความเสียหายต่อผู้อื่น ทำให้ความจริงถูกบิดเบือน ก่อให้เกิดสิ่งผิดต่อความยุติธรรม ในบัญญัติ 10 ประการข้อที่ 9 อย่าเป็นพยานเท็จใส่ร้ายเพื่อนบ้าน เป็นข้อบัญญัติที่สำคัญมากในการที่เราควรต่อต้านการพูดเท็จต่างๆ พระเยซูถูกกล่าวหาด้วยพยานเท็จ มัทธิวบทที่ 26 ข้อ 59 พวกปุโรหิตใหญ่ พวกผู้ใหญ่ กับบรรดาสมาชิกสภาได้หาพยานเท็จมาเบิกปรักปรำพระเยซูเพื่อจะประหารพระองค์เสีย สุภาษิตบทที่ 19 ข้อ 5 พยานเท็จจะไม่ได้รับโทษหามิได้ และบุคคลผู้เปล่งคำมุสาจะหนีไม่พ้น 7. คนผู้หว่านความแตกร้าวท่ามกลางพวกพี่น้อง เมล็ดพันธุ์ที่มารร้ายใช้หว่านลงในชีวิตที่บ่มเพาะให้ญาติพี่น้องแตกแยกกัน มันทำลายความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวที่พระคริสต์ทรงปรารถนาให้มีท่ามกลางผู้เชื่อ ยากอบบทที่ 3 ข้อ 5 ลิ้นก็เป็นอวัยวะเล็กๆด้วย และพูดโอ้อวดอ้างการใหญ่ จงดูเถิดไฟนิดเดียวอาจเผาไหม้มากเท่าใด สาวกของพระคริสต์เถียงกันว่าใครจะเป็นใหญ่ ลูกาบทที่ 9 ข้อ 46 แล้วเหล่าสาวกก็เกิดเถียงกันว่าในพวกเขาใครจะเป็นใหญ่ที่สุด ความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันมีพลังเหมือนน้ำค้างของภูเขาเฮอร์โมน ซึ่งตกลงบนเทือกเขาซีโยน น้ำค้างซึ่งตกลงบนเทือกเขาซีโยน รวมกันเป็นแม่น้ำจอร์แดน ความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันมีพลัง เพราะว่าพระเยโฮวาทรงบังคับบัญชาพระพรที่นั่น คือชีวิตจำเริญเป็นนิจ มารต้องการทำลาย ความบาปที่ร้ายแรง7ประการ ที่สำคัญเราจะต้องตระหนักว่าค่าจ้างของความบาปทุกชนิดคือความตาย โรมบทที่ 6 ข้อ 23